สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบค่ะ วันนี้น้ำตาลจะมาชวนดูหนังเรื่อง The Electric State ท่องแดนจักรกลนะคะ หนังสนุกนอนดูได้ที่บ้านใน Netflix ค่ะ หนังเรื่องนี้กำกับโดย 2 พี่น้องรุสโซนะคะ ผู้สร้าง Avenger Endgame ค่ะ ดาราหลายๆคนก็มาจาก Marvel นะคะ แล้วเรื่องนี้น่าสนใจยังไง เรามาคุยกันเป็นข้อๆเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ นักแสดงค่ะ ที่ชวนทุกๆคนดูเนี่ย ที่ปกเนี่ยมีคุณคริสแพทนะคะ จาก The Guardian of Galaxy กับน้องมิลลี่บ๊อบบี้บาวน้อง Eleven จาก Stranger Things ค่ะ ทีนี้พอเปิดเข้าไปดูในหนังนะคะ ก็จะมีคุณคีฮุยควรค่ะ จากซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สนะคะ มีคุณสแตนลีย์ทุกชี่จาก Kingsman ค่ะ มีคุณจีอันคาโลเอสโปซิโตเจ้าของร้านไก่จากซีรีส์ Breaking Bad นะคะ เรียกว่าดาราใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ พอดูจบนะคะ ดู end credit ก็ยังเห็นรายชื่อคุณแอนโทนีแม็กกีนะคะ กัปตันอเมริกาคนใหม่ แล้วก็คุณวูดดี้อารินสันจาก Now You See Me ค่ะ มาให้เสียงเป็นหุ่นกระป๋องตัวนั้นตัวนี้นะคะ เรียกว่าคุ้มตั้งแต่ค่าตัวนักแสดงแล้ว ข้อ 2 ค่ะ เรื่องนี้เรานอนดูงานสร้างระดับ Big Cinema เรียกว่าโปรแกรมเพชรหนังพันล้านที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วทุกอย่างในจอเนี่ย คุณไม่ต้องมาคอยสะกดตัวเองว่าฉันกำลังดู CG อยู่ หนังบางเรื่องนะคะ เวลาเราดูเราต้องคอยบอกตัวเองว่าโฟกัสแค่เนื้อเรื่องนะคะ งานภาพงาน Special Effect อย่าไปสนใจไม่ต้องไปเน้นความเนียนมันนะคะ ให้ดูเรื่องเรื่องเป็นหลัก แต่ว่าจะบอกว่า The Electric State เนี่ย เอาไปฉายในโรงได้ไม่อายเขาเลยค่ะ เน้นรอบที่ 3 แล้วนะคะ หนังคุณภาพเข้าโรงฉายได้ แต่เรานอนดูได้ที่บ้านค่ะ ข้อ 3 ค่ะ The Electric State นะคะ เล่าเรื่องความสัมพันธ์ที่เข้ายุคเข้าสมัยมากๆเลย คือถ้าเกิดว่าหนังเนี่ยเข้าฉายมาสัก 5 ปีที่แล้วเนี่ย เราคงไม่อินขนาดนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยเราอะพึ่งพา AI นะคะ จนสงสัยเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่มี AI เนี่ยชีวิตมันคงจะไม่สะดวกสบายขนาดนี้ ในหนังเนี่ยหุ่นยนต์มันบ่นมันว่านะคะ ว่ามนุษย์ขี้เกียจจริงยิ่งมี AI นะคะ เรายิ่งขี้เกียจจำได้ไหมคะตอนเด็กๆ ถ้าเกิดว่าเราอะไปได้ศัพท์ภาษาอังกฤษมาสักคำหนึ่งแล้วเราอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรเราต้องมาเปิด dictionary นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีความรู้รอบตัวเราก็ต้องอ่านหนังสือ มีหัวเรื่องอะไรมาสักเรื่องหนึ่งแล้วเราอยากรู้เนี่ยเราก็ต้องไปเข้าห้องสมุดค่ะ ต้องหยิบหนังสือให้ถูกเล่มแล้วก็ต้องเปิดให้ถูกหน้าด้วยนะ ถึงจะได้รับคำตอบ แต่ในยุค Google ค่ะ อยากรู้อะไรก็ถาม Google นะคะ คุณอาจจะต้องพิมพ์สักนิดนึงนะคะ พอได้คำตอบมาคุณอาจจะต้องกลั่นกรองข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ สักนิดนึง แต่มันก็ยังสะดวกสบายแค่ปลายนิ้วถูกไหม มาจนถึงวันนี้นะคะ แค่เราโยนคำถามเข้าไปใน Chat GPT เท่านั้นเองนะคะ ก็มีคำตอบแบบสรุปใจความสำคัญมาให้แล้ว ดูหนังแล้วเนี่ยถึงกับต้องย้อนกลับมามองอนาคตของมวลมนุษยชาติเลยนะคะ <laughs> ว่า พวกเราเนี่ยในอนาคตจะเป็นแบบในหนังหรือเปล่า และข้อ 4 ค่ะ และถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบในหนังล่ะ คือเราก็ใช้แต่หุ่นยนต์จนเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แล้วหุ่นยนต์เกิดมีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมานะคะ เกิดมีพัฒนาการทางอารมณ์แล้วก็สงสัยว่า แล้วพวกหุ่นอย่างเราจะรับใช้มนุษย์ไปทำไมเนี่ย โอ้โห มันจะ Terminator ไหมคะ ขอบอกเลยนะ คล้ายๆ Terminator นะคะ เพียงแต่ว่าหุ่นยนต์ในเรื่อง The Electric State เนี่ยเขาไม่ได้ยิงนิวเคลียร์ใส่มนุษย์นะคะ ก็แค่ก่อกบฏก่อสงคราม เพื่อจะเรียกร้องสิทธิ์ให้กับตัวเอง แล้วข้อ 5 ค่ะ ส่วนฝั่งมนุษย์นะคะ ก็ไม่ยอมให้หุ่นเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงอะไรเหนือตัวเอง มนุษย์ถือว่าก็ฉันสร้างหุ่นขึ้นมานี่ ก็จะใช้หุ่นยนต์เป็นทาส แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่าจะเป็นเรียกว่าเป็นนายทุนอัจฉริยะก็ได้ค่ะ อีสแตนลีย์ทุกชี่นี่แหละ ที่ขี้โกงนะคะ เอาความมีเทคโนโลยีพวกนี้มาใช้ประโยชน์ในแง่ของการค้าค่ะ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยติดอยู่ในโลกเสมือนนะคะ เหมือนแยกแยะความเป็นจริงกับโลกโซเชียลไม่ออก คล้ายๆกับในหนังเรื่อง Ready Player One นั่นเองนะคะ ข้อ 6 ค่ะ ในหนังยังนำเสนอความสัมพันธ์ของพี่น้องนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนแล้วก็หุ่นยนต์ด้วยนะคะ เคมีของตัวละครคนฝั่งคนก็ดูลงตัวค่ะ ของคุณคริสแพทกับน้องมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะคะ แต่ที่ดูดีกว่านะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของคนกับหุ่นยนต์ค่ะ อย่างตัวน้องมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะคะ ในบทมิเชลกับเจ้าหุ่นยนต์คอสโมค่ะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็คือคุณคริสแพทในบทของไอคีทนะคะ ไอหัวขโมยกับหุ่นเฮิมค่ะ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตัวละครโปรดของน้ำตาลค่ะ ก็คือมือปราบหุ่นยนต์ที่ชื่อว่ามาเชลที่รับบทโดยคุณจีอันคาโลเอสโปซิโตนั่นเองนะคะ คนนี้เท่มากๆจริงๆค่ะ ข้อ 7 นะคะ เกร็ดน่ารู้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งจากหนังเรื่อง The Electric State ก็คือหนังถูกเซตให้อยู่ในยุค 90 หรือจะเรียกว่ามันเป็นอนาคตที่ไม่เคยมาถึงก็เรียกได้นะคะ หรือที่สมัยนี้เขาเรียกกันว่าอีก multiverse หนึ่ง และถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูยุค 90 จริงๆนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคนเริ่มจินตนาการถึงโลกที่เต็มไปด้วย AI เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ เต็มไปด้วยพวก VR แล้ว และพอวันนี้มาถึงค่ะ เราอาจจะยังไปไม่ถึงจุดที่มีหุ่นยนต์หรือว่ามี AI ที่เป็นหุ่นรับใช้มนุษย์ แต่ในเรื่อง Electric State เนี่ยก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของโลกค่ะ ที่สงคราม AI ดันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุค 90 แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นคอนเซปต์จากนิยายภาพของคุณไซมอนสโตเลนฮาร์กนะคะ ที่เป็นต้นฉบับของหนังเรื่องนี้ สรุปก็คือมันเป็นอนาคตที่อยู่ในอดีตที่ไม่ใช่โลกของเราอะค่ะ เป็นโลกคู่ขนานนะคะ ที่อยู่ในยุค 90 ที่เทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาไปในทิศทางอีกแบบหนึ่ง พูดถึงอีตาไซมอนสโตเลนฮาร์กเนี่ยนะคะ เป็นศิลปินจากสวีเดนค่ะ มีชื่อเสียงในการสร้างผลงานธีม Retro Futurism นะคะ ซึ่งอีกผลงานที่น่าสนใจของคุณไซมอนเนี่ยก็คือเรื่อง Tale from the Loop ที่มีการดัดแปลงเป็นซีรีส์ทาง Amazon Prime Video ด้วยก็ตามไปรับชมกันได้นะคะ สรุปคือ The Electric State อะค่ะ น้ำตาลตัดให้ที่เกรด 3 นะคะ หนังเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เป็นหนังแอคชั่นมันระห่ำค่ะ แต่ก็เป็นหนังไซไฟที่มีหัวใจนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายหนังที่ชอบความลึกซึ้งค่ะ The Electric State ก็เป็น หนึ่งในหนังที่คุณเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะลืมลงแน่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครดู The Electric State แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรอย่างไรนะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณไปดูหนังหรือว่าซีรีส์อะไรมานะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำตาลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ